วัสดีครับ วันนี้ก็พามายืนงงๆนะครับ ในดงโฉม limited นะครับ ใครที่หารถงาน custom นะครับ ไว้ไปใช้งานนะครับ งานเก็บสภาพใหม่นะครับ วันนี้มีโฉม limited เพิ่งคลอดขึ้นมาอีก สองคันนะครับ แล้วก็พร้อมที่ขายได้นะครับ พร้อมที่ขายได้เป็นโฉม limited อีกทั้งหมด สี่ คันด้วยกันนะครับ มี แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ อยู่ฝั่งทางนู้นอีกหนึ่งคันนะครับมาดูคันแรกก่อนเลยนะครับ คันนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอ็น ที Limited Edition นะครับ คันนี้ก็เสาค้ำหลังคาท่อซิ่งนะครับ เก็บงานเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ อุปกรณ์ สอง ชิ้นหน้าหลังนะครับ รวมโอนกรรมสิทธิ์นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสน บาทนะครับ อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ คันแรกสวยๆเลยนะครับ พร้อมส่งได้เลยนะครับ รถในสต็อกเราพร้อมส่งได้เลยนะครับโฉม limited สติกเกอร์สวยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ มาคันที่สองนะครับ อ่า เหมือนกันครับ สเปคเดียวกัน ตัวนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับ ราคา สี่แสน สี่แสน บาทนะครับ สี่แสน บาทเช่นกันครับ ตัวนี้ก็ได้ก็ได้เป็นหางใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นหางใหม่นะครับ โอ้ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทครับ รวมเปลี่ยนยางหน้าได้หางใหม่ด้วยนะครับ มาคันที่สามครับ เป็น คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ สอง ชิ้นหน้าหลังนะครับ ยางหน้าใหม่ ยางหลัง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช็คสวยๆนะครับ คันนี้อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูคันที่สี่นะครับ คันที่สี่ก็จะเป็นคันนี้นะครับ โฉม limited แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Limited Edition ครับ อุปกรณ์ สอง ชิ้นเหมือนกันครับ พร้อมท่อสูตรเสาค้ำหลังคานะครับ คันนี้ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยางสวยๆ เต็มๆ ทั้ง สี่ เส้นนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี หรือรถรุ่นอื่นๆนะครับ อ่า สนใจก็ติดต่อสอบถามมาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ